สวัสดีครับ นี่คือตู้เชื่อม 120 มินินะครับ ตู้นี้ก็ถือว่าค่อนข้างใช้งานมาพอสมควรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอะไรเสียนะครับ เบื้องต้นนะที่ผมเห็นก็คือมีขั้วหน้าตู้แล้วหนึ่งขั้วนะครับ ที่เกลียวมัน ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องไปลองไขดูก่อนว่าใช้ได้ไหมนะครับ ถ้าใช้ไขฝืดๆก็จะเปลี่ยนไปเลยนะครับ เบื้องต้นเห็นลูกค้ามีรอยบัดกรีมานะครับเนี่ย mark สายมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเช็คกัน แล้วก็พัดลมมีเศษเชือกพันมานะครับ แล้วก็สวิตช์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยป๊อกแป๊กเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาแก้ไขกันนะครับ นี่นะครับ วัดคร่าวๆแล้วนะครับ IGBT ช็อตนะครับ แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาบัดกรีแล้วเขาไม่แก้ไขไปเลยนะครับ นี่ไดโอด bridge นะครับ ก็ผมก็ย้ำเสมอนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเราทำไม่ได้หรือว่าเรา ความรู้ไม่เพียงพอนะครับ ก็ไม่แนะนำดีกว่านะครับ สุดท้ายเราก็ต้องส่งให้ช่างอยู่ดีนะครับ ผมว่าเราเลือกที่จะส่งให้ช่างดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียหายเยอะ อันนี้ผมก็ล้างบอร์ดแล้วนะครับก็ดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับ ถอด IGBT ออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ตัวที่เสียนะครับ นี่นะครับช็อตนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้120จะมี2ตัวนะครับ IGBT นี่ก็ช็อตนะครับ เดี๋ยวต่อมานะครับ จะวัดเป็นไดโอด bridge นะครับ ขาที่ขึ้นช็อตเมื่อกี้นะครับ ก็วัดนอกวงจรไม่ช็อตครับ พอดีมันใกล้กับ IGBT นะครับ มันก็เลยทำให้ช็อตถึงกันนะครับ แต่ว่ามันไม่เสียนะครับ ก็ถอด IGBT ออกมาแล้วก็จะใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราก็บัดกรีใส่เข้าไปเลยนะครับนี่ ก็ประมาณนี้นะครับ ล้างบอร์ดเอาทินเนอร์ล้างนะครับ ก็เปลี่ยนไป2ตัวนะครับ แล้วก็ขั้วหน้าตู้นะครับ ผมก็จะจับเปลี่ยนไปเลยนะครับ ไปลองไขละเกลียวมันไม่ดีนะครับ เปลี่ยนไปขั้วเดียวนะครับขั้วบนยังสวยอยู่นะครับ นี่ก็เป็นขั้วบวกนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนไปเลยนะครับ แล้วก็นะครับขั้วลบนะครับ ข้างบนมันโยกด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ไขน็อตให้แน่น นะครับนี่ก็เปลี่ยนเรียบร้อยประกอบเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ล้างบอร์ดให้ด้วยนะครับ ก็ดูดีกว่าเดิมนะครับ ต่อมานะครับ เราจะแก้พัดลมนะครับ ที่มีเชือกพันนะครับ เนี่ยเชือกพัน แล้วก็เดี๋ยวจะแก้สวิตช์นะครับ อัดน้ำยาประสานลงไปนะครับ นี่นะครับ นี่ก็แกะออกมาเรียบร้อยนะครับ เชือกนะครับ พันหลายรอบมากนะครับแล้วก็สวิตช์นะครับ ผมแนะนำนะครับ ถ้าเกิดว่ามันฝืดๆมันอย่างไงนะครับ อย่าไม่ต้องฉีด น้ำมันอเนกประสงค์อะไรเข้าไปเลยนะครับ ให้เรานะครับ แกะออกมานะครับ แล้วก็น้ำยาประสานนะครับ ไม่ต้องใช้จาระบีนะครับ เอาน้ำยาประสานเนี่ยแหละ เนี่ยฟักเนี่ยหรือที่เราเรียกว่าฟักบัดกรีเนี่ยแหละเนี่ยใส่ไปเลยนะครับ พอกไปเลย รับรองนะแต่ ถ้าให้ดีเป็นฟักใหม่นะครับไม่แบบไม่มีเศษนะครับ อันนี้ผมเพิ่งได้ฟักใหม่มานะครับอันนี้ก็ใช้ฟักเก่าไปก่อน อันนี้คลิปนานแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะปอกแป๊กดีเลยนะถ้าใครที่เคยลองทำจะรู้เลยนะครับ จะเห็นผลได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวประกอบสวิตช์ลงไปนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปลอง test ดูนะครับ นี่นะครับ ก็มีแก้ไขสวิตช์แก้ไขพัดลมนะครับ เปลี่ยน IGBT แล้วก็เปลี่ยนขั้วหน้าตู้นะครับ ขอฝากน้ำยา Contact Cleaner ด้วยนะครับก็ล้าง contact นะครับ ไล่ความชื้นล้างบอร์ดล้างอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ราคาหลักสิบเองนะครับ ก็สามารถกดที่ตะกร้าได้เลย แล้วก็มีชุดไขควงนะครับ หลายหัวเลยนะครับ เป็นชุดเล็กนะครับ ที่ผมซื้อมาใช้จริงนะครับ แล้วก็ยังมีมัลติมิเตอร์ดิจิตอลด้วยนะครับสามารถกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ มัลติมิเตอร์นะครับ ก็มีหลายฟังก์ชันมากนะครับเช็คอุณหภูมิได้นะครับ แล้วก็วัดสายไฟว่าเส้นไหนมีไฟได้นะครับ ก็ฝากตะกร้าไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ก็นี่นะครับ เปิดเครื่องเสียบปลั๊ก test นะครับ ก็ตัวนี้ผมไม่มั่นใจว่าผมเปลี่ยน volume ไปด้วยหรือเปล่า แต่น่าจะไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนแค่สายหน้าจอใช่ใช่ผมเปลี่ยนแค่สายหน้าจอนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้มันนานแล้วผมดองคลิปไว้นะครับ นี่เปลี่ยนสายหน้าจอใหม่ให้นะครับ ตัวเลขก็นิ่งขึ้นมานะครับ อันนี้เสียบปลั๊กจริงนะครับ แล้วก็ลองเชื่อมดูนะครับ อันนี้นะครับ ไฟก็ออกนะครับ เชื่อมได้แล้วนะครับ กระแสก็ค่อนข้างจะเต็มมากนะครับ นี่นะครับ ปรับ 124 นะครับ กระแสที่วิ่งก็เกือบ130 ได้เลยนะครับ เดี๋ยวดูตอนไฟนิ่งๆนะครับ ประมาณ 125 นะครับ125 130 นะครับ ก็บวกลบกันนิดหน่อยนะครับ ไม่เกิน 10 ไม่เกิน 15 ก็ถือว่าไม่เพี้ยนนะครับ นี่นะครับ ก็เชื่อมได้นะครับ เชื่อมค่อนข้างดีเลยนะครับ ไฟเต็มมากนะครับ นี่นะครับตู้ 120 ก็ผมแนะนำเหมาะกับเชื่อมเหล็กกล่องบางๆนะครับ แล้วก็ใช้เป็นงาน DIY นะครับ ไม่ใช่งานหลักไม่ใช่งานหลักงานประจำนะครับก็อันนี้ประกอบเครื่องเรียบร้อยนะครับ ลองวัดโวลต์ดูนะครับโวลต์ออกก็ถือว่าใช้ได้นะครับ 64 นะครับ นี่นะครับ ตัวเลขไม่เคลื่อนนะครับก็เปลี่ยนสายหน้าจอเพิ่มไปนะครับ จบงานนะครับ เครื่องนี้เสร็จเรียบร้อยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ขอบคุณครับ